สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
กลับมาสวยกลับมา Jinx กันต่อกับสี่หนุ่ม One Way Ticket ซึ่งพิธีกรเจ้าบ้านก็สวยนำไปก่อนอีกแล้วครับพี่น้อง
อ้าวตอนนี้เรามาเข้าเรื่องพูดคุยกันก่อนดีกว่า
คุยหน่อยดีกว่า ถามกับ สี่ หนุ่ม One Way Ticket มาเป็นโปรเจกต์นี้ได้ยังไงฮะ
ก็ต้องเท้าความไปเมื่อช่วง เอ เอฟ แปด นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สอง ก็จะมีโจทย์เพลงคู่ครับผม ผมกับพี่โปเต้ก็จะได้เพลงคู่ ทางค่ายค่ายทรูแฟนเทเชียก็อาจจะเห็นอะไรเงี้ย
ว่าว่าสามารถทำงาน
ใช่แล้วเราก็เล่นดนตรีเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ แล้วก็ได้ เอ เอฟ เจ็ด สองคนมาครับ
แต่
อ่า
มันไม่เหมือนกันคือสองคนนี้เขาถูกเลือกโดยการอยู่บนเวทีแล้วก็อยู่ในบ้านอะไรอย่างงี้ผมกับน้องแข็งออกมาบ้านตั้งนานแล้วฮะแล้วก็เหมือนเขาเรียกไป screen test screen test ก็คือเหมือนแค่ audition อีกรอบหนึ่งจากตรงนั้นเราก็เลยได้มารวมตัวกันแล้วเป็น One Way Ticket ฮะ
ถามนิดนึงละกันว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่า One Way Ticket ล่ะฮะ
ความจริงชื่อ One Way Ticket เป็นชื่อโปรเจกต์แล้วก็ชื่อหนังสั้นของพวกเราด้วยครับ ก็ตรงตัวเลยครับ จะเกี่ยวกับการเดินทางโดยตั๋วเที่ยวเดียว ซึ่งจะเชื่อมโยงกับ character ของพวกเรา สี่ คนแล้วก็ความฝันของ สี่ คน มีปม มี storyline ของแต่ละคนไปรวมกันที่ญี่ปุ่น แล้วโชคดีเราได้ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นด้วย
โอ้โห
อ่า
ข้าว่าเอ็งไปเถอะว่ะ
เอ็งจะไล่ข้าออกจากวงไม่ได้นะเว้ย นี่มันวงข้า วงข้าวง ครับ วงครับ
พูดถึงเพลงของตัวเองดีกว่า
ผมขอพูดถึงเพลงผมก่อนเพราะปล่อยมาเป็นเพลงแรกครับผมเพลงวันเดียวครับผมเพลงช้าๆ สไตล์อะคูสติกร็อกเป็นเพลงอกหักครับผมอยากให้ทุกท่านติดตามฟัง
วันเดียวที่เลิกกัน ยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า
เพลงที่สองของผมเป็นชื่อชื่อเพลง On the Way กำลังเดินทางมานะความรัก เนื้อหาเนี่ยจะเป็นการมองความรักในแง่บวก การรอคอยความรัก เชื่อว่าความรักเนี่ยกำลังเดินทางมาหาเขานะ พร้อมที่จะเจอความรักทุกเมื่อ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหรือว่าจะเจอพรุ่งนี้ก็ก็พร้อม
ก็ฉันรู้ ว่าความรักกำลังเดินทางมา เธอ คนที่บนฟ้าคงรอให้ถึงเวลา
ส่วนเพลงผมฮะยังไม่ได้ปล่อยนะฮะ เดี๋ยวปล่อยวันนี้สามธันวาคมพร้อม เอ็ม วี นะฮะ เพลงผมชื่อ Ticket หรือว่าตั๋ว เพลงมันจะเหมือนเป็นตัวแทนให้กับวัยรุ่นที่ไม่ค่อยกล้าทำอะไร เหมือนไม่ค่อยกล้าไปไหนไม่ค่อยกล้าทำอะไร เหมือนมีกำแพงกันอยู่ เพลงเหมือนบิ้วให้แบบวัยรุ่นออกมาแบบเออลองทำนู่นทำนี่ลองแบบผจญภัยลองทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยลองลองทำอะไรเงี้ยก็ฝากเลยครับเพลง Ticket นะฮะ
นี่
เพลงที่สามครับเพลงผมชื่อเพลง Get ครับเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่เร็วที่สุดในโปรเจกต์นี้ก็ว่าได้ จริงๆด้วยเนื้อเนี่ยมันแบบโหฟูมฟายร้องไห้ให้ตายเหอะอะไรเงี้ยแต่เต้นกันซะงั้นแบบเป็นเพลงแบบจังหวะสามารถเต้นได้ครับ
เจ็บจริ เหมือนโดนภาษีไม่มีลดหย่อนแล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าคนคนหนึ่งแทบตาย
มันก็บังเอิญนะ อ้าว
มาพูดถึงเรื่องเออความโชคร้ายหรือว่าความซวยดีกว่า
ประสบการณ์เนี่ย
แล้วผมขอเล่านะฮะ
เอาเลย
ผมไปร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมแล้วผมก็อยากกินเส้นเล็กน้ำตกมากครับผมพอผมไปสั่งปุ๊บแม่ค้าบอกไม่มีเล็กน้ำตกอ้าวซวยเลยฮะ
ครับ
อันนี้คือเรื่องซวยที่สุดของคุณแล้ว เฟรมไอ้เฟรม
เอามาต่อคนต่อไป
ครับผมเหตุเกิดที่เชียงใหม่นะฮะคือผมไปเหมือนมีกิจกรรมอะไรอย่างนี้แถวนั้นอะไรเงี้ยครับ
นะฮะ
ครับ
ผมแล้วไปกับพ่อแม่ฮะจับมือจูงกันมีความสุขร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยผม
อันนี้ถ้าจะสมัยเด็กนะ
เด็กตอนนั้นอายุแบบแปดขวบแล้วก็เหมือนสนามกีฬาเนี่ยมันพื้นที่มันกว้างแล้วมันก็จะมีพวกฝาที่ติดตรงพื้นนะฮะ
ฝาปิดท่อ
ฝาปิดท่อใช่พวกท่อที่ทำละ
ครับ
เอาอุจจาระ
อุจจาระแล้วใครก็ไม่รู้ดันมาเปิดไว้แล้วไม่ยอมปิดอะไรเงี้ยครับผมก็เดินจงไปจงมาแล้วก็ดูข้างหน้าไม่ได้ดูว่าเราเดินไปทางไหนอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีก็
ครับ ครับ
ฟวบ หายไปเลย มันทุกอย่างมันเร็วมากทุกอย่างมันมืดมากนะ
ครับ
มองไปไกลๆจำได้ผมมองอย่างเงี้ยแสงมันค่อยๆห่างแสงแสงท่อคืออันนี้คือเราจมแล้ว
คือโจจม
จังหวะกำลังโอ้
ประมาณนั้นเลยฮะ
โอ้โหมันสุดยอดเลยนะ
และแล้วอยู่ดีๆมือเทพเจ้าลงมาช่วยผมฮะจับสีเหลืองมือพ่อผมทางมาเลยทะลุมาเลยฮะจับหัวผมอย่างนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ
คือมือใครฮะ พ่อ ดึงขึ้นมา
อย่างนี้เลยผมห้อยตรงเตงอย่างนี้ครับติดปากก็ ใช่ฮะแล้วก็พ่อบอกไม่เป็นไรลูกอ๋อไม่เป็นไรแล้วพ่อก็ค่อยๆเช็ดไม่ค่อยๆเช็ดแล้วกลับบ้านสวยมากคือถ้าไม่มีมือพ่อผมนี่ผมว่าจมคา
ครับ นะฮะเป็นเรื่องราวของคุณเบนจามินตอนเป็นเด็กนะฮะเกี่ยวกับ
คนต่อไปดีกว่า
สำหรับผมมากตอนนั้นผมก็ไม่เด็กละก็ตอนนั้นแบบเล่นดนตรีครับไม่มีความรู้แต่แบบก็เล่นได้และเห็นในเวทีแบบเขาควงควงนู่นควงนี่กันเฮ้ย
อ่า
อ่า
อยากจะเท่มั่ง
สะบัดปั๊บเนี่ย
อ่า มันมันเท่มากอันนั้นเป็นความฝันเอ้ยต้องทำให้ได้แล้วผมแบบเล่นเบสปกติมันจะแบบมีตัวล็อกระหว่างสายสะพายกับกีตาร์
ครับ
อันนี้ก็ล็อกปกติเห็นสาวอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะ
อ่าชัวร์
เพื่อนอยู่บอกเฮ้ยเดี๋ยวโชว์เอง
อ่า
กำลังตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นเวทีครับอยู่ข้างล่างแบบเป็นพื้นแบบดินแบบจะลองควงก่อนควงฟ้าบจะกลับ
ครับ
กลับมาจับไอ้ไปไหนวะ เบสปักอยู่ที่ดิน เรียกว่าลงไปครึ่งคอทำยังไงก็จิบขึ้นมาครับโอเคยังเล่นได้แต่พฤติกรรมควงเบสผมยังไม่มีแค่นี้พอมีความรู้เอ้ยมันต้องล็อกได้มันก็สามารถควงได้แล้ว
ครับ อ่า
ก็ไปซื้อมาลงทุนเพราะอยากแบบเท่เหลือเกินถึงมันจะพลาดแล้วไม่เป็นไรก็ควงใหม่ทีนี้ก็ใส่สายแจ็คปกติต่อเข้าตู้สายแจ็คเรายาวเนี่ยเราก็เล่นได้ควงอันนี้บนเวทีแล้ว
อยากควงเท่ ครับ ครับ ครับ
กำลังสนุกสนานควงฟ้าบสายแจ็คพันเข้าคอ หายใจไม่ออกก็แบบเอ้ยทำไงก็เล่นไม่เล่นเรียกว่าเล่นไม่จบเพลงล่มกันไปและยังไม่จบ ไม่หายห้าวครับ ใช้ไวเลสครับ
อ่า
เริ่มเริ่มจากรู้ละ
เริ่มแบบพัฒนาขึ้นเป็นงานประกวดหูกรรมการนั่งกันเต็มด้วยความมัน
อ่า
มีไวเลสแล้วเอ้ยชัวร์แล้วควงได้แน่นอน
อ่า ครับ
ฟ้าบ ล่อเข้ากองล้มทั้งชุด ประกวดอยู่ เลิกตรงนั้น
จริงๆไม่ใช่ความซวยของเขานะ
ครับ
เป็นความซวยของคนอื่นที่ต้องมาซวยเพราะเขา
ใช่
แม่ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ความซวยของหนุ่มน้ำแข็งเริ่มจากเบาไปถึงซวยขั้นรุนแรงงั้นเดี๋ยวเราไปพักฟังข่าวสารล้างซวยกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ กลับมา Jinx กันต่อกับศิลปิน One Way Ticket ซึ่งตอนนี้สี่หนุ่มนักล่าฝันยังคงรักษาความโชคดีเอาไว้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าจะรักษาความโชคดีได้อีกนานแค่ไหน
มาดูบทลงโทษต่อไปกันเลยดีกว่าครับบทลงโทษก็คือ
บทลงโทษแดงเดือด
ตกใจหวังว่าบทลงโทษแดงเดือดคงไม่ทำให้เลือดตกยางออกนะ
คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอะไรฮะ
ทาสีหรือเปล่า
สีแบบ
จะหนักอ่ะ
อาจจะสีแดงมาแล้วมาต้มให้มันร้อน
แล้วก็ราดหน้าซะ
อันนี้ก็ hardcore นะครับผมอ้าวแดงเดือดนะครับ
เดากันไปก็เท่านั้นมาดูดีกว่าคำสั่งอะไรฮะ
เลือกปากกาคนละหนึ่งแท่งเขียนชื่อผลไม้สีแดงคนละหนึ่งชื่อห้ามแอบดูกัน
สำหรับคำสั่งนี้ Jinx Man มีปากกาให้ทุกคนได้เขียนชื่อผลไม้สีแดงคนละหนึ่งชื่อถ้าพร้อมแล้วอย่าชักช้าอยู่ใหญ่เอาเชิญเขียนกันได้ตามสบายเลยจ้า
One Way Ticket เรียบร้อยแล้วนะฮะดีเจเดย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมมีความรู้สึก ว่ากูโดน
ทำไมล่ะครับ
เขาคิดลึกไปฮะ
เหรอ
คิดลึกไป
เอาละครับคำสั่งมาแล้วครับ
คือ
ผลไม้ไข่แดงสุด
จริงของผมนะฮะแอปเปิลครับของดีเจเดย์ลิ้นจี่ครับโปเต้สละครับ
เดี๋ยวตะขบมันสีแดงไง
ตะขบแดงบ้านอยู่ไหนฮะเนี่ย
ขอนแก่นฮะ
เดี๋ยวคนต่อไป
แอปเปิลครับ
แอปเปิลเหมือนกันนะนู้น
แก้วมังกรครับ
แก้วมังกร
แล้วมันเป็นสีอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ เมื่อกี้ใครเป็นคนแจกปากกา
เบนหยิบปากกาให้อันนึงเหมือนมันเอาความซวยมาให้ผมนะความรู้สึกนะ
คนน้ำแข็งสีแดงอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นคุณน้ำแข็งจริงครับ
ต้องขอบคุณคุณมากเลย
ขอไม่ไรครับด้วยความหวังดีฮะ
เจ็บจี๊ดเหมือนโดนทาสีไม่มี
เอาล่ะถ้าซวยขนาดนี้ก็ไปรับบทลงโทษของ Jinx Man ไปเลย
คน jinx ทาลิปสติกสีแดงแล้วประทับรอยจูบให้สมบูรณ์ที่สุดคือยังไงฮะ
ก็ประทับรอยจูบที่ปากดีเจดอสให้สมบูรณ์ที่สุด
แม่ดีเจเดย์ก็พูดเกินไป Jinx Man เขาก็แค่ให้ติดเครื่องนวดกล้ามเนื้อตอนที่กำลังทาลิปสติกอยู่และเมื่อทาลิปสติกเสร็จก็ประทับรอยจูบบนกระดาษเท่านั้นเองเป็นไงล่ะโอเคปะคุณน้ำแข็ง
โอ้โห ไม่มีใครด้านหลังไม่
ไม่มีไม่มีเอานะฮะพร้อมแล้วนะครับเราเริ่มจากความแรงก่อนนะฮะเราอยู่ที่
ทาดีๆ
โอ้ยสมาธิ
เป็นอะไรฮะ
บนหน่อยบนหน่อยขึ้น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 
สะบัดทำไมสะบัดลิปสติกทำไมไม่ต้องเขย่าไม่ต้องเขย่าก่อนใช้
ยังครับ
ยัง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 
หาจังหวะให้แบบ
อ๋อเป็นการเป็นการทาสไตล์ใหม่แนวฮาราจูกุแต่งหน้าแนวฮาราจูกุนะฮะนะฮะ ใจเย็นใจเย็น
ก่อนก่อน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วใจเย็นใจเย็นขึ้นแล้ว
โอ้ยของมันขึ้น
อ่าดับพอดีเลย
ตายตายต้องขอบอกว่าเป็นการทาลิปสติกที่เกิดมาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและหลังจากได้ริมฝีปากที่สวยงามแล้วต่อไปเป็นการประทับรอยจูบบนกระดาษให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด
โอ้ยเลื่อนเลื่อนเอาไปเลื่อน
เออเฮ้ยสวยงามสวยงามนะ
ยังพี่โอ้โหไม่ได้อะเอาใหม่นะ
นี่ไงก็โอเคอะ
โอเค
โอเคครับโอเค
โอเคผมไม่ได้